นะครับแต่ ในการยกร่างกรอบ
บันทึกความเข้าใจ
ความเข้าใจตรงนี้นะครับ
ครับ
นะครับ ไม่มีการพูดถึง คำพิพากษาเขาวิหารเลย
อืม
ตรงกันข้ามครับกลับไปพูดถึงสนธิสัญญาที่เรามีกับฝรั่งเศสสองฉบับด้วยกันนะครับเมื่อปีคศ
ครับ หนึ่งเก้าศูนย์สี่
สี่กับกับศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
นะครับซึ่ง มัน ข้อความของสนธิสัญญาทั้งสองฉบับไม่ตรงกับแผนที่ของฝรั่งเศสที่ใช้
อันอันนี้อันนี้เป็นประเด็นอันนี้คราวนี้ครับ
ใช่ครับไม่ตรงครับ
ครับ
ใช้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องสันปันน้ำ
ครับ
นะครับคำพิพากษาของศาลโลก ไม่ได้ให้ความสำคัญต่อเรื่องสันปันน้ำให้ความสำคัญต่อเรื่องแผนที่ฝรั่งเศสอย่างเดียว
ครับ
ดังนั้นเนี่ย การที่ MOU ฉบับนี้เนี่ยนะครับ
เกิดขึ้น
ดึงให้ให้กัมพูชายอมรับว่าเราต้องกลับไปสู่ เรื่องเดิมคือสนธิสัญญาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยที่เราตกลงกัมพูชาเราตกลงกันว่าสิ่งที่เราจะให้ความสำคัญในการพิจารณาไม่ได้จะว่าจะเห็นด้วยกันด้วยกันทั้งหมดนะครับคือหนึ่งสนธิสัญญาสองฉบับ
อืม
สองแผนที่แผนที่ต่างๆ
คือคือ ครับคือสนธิสัญญาปีสองพัน
คศหนึ่งเก้าศูนย์สี่กับหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะครับซึ่งยังไงเราต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วเพราะว่า
หนึ่งเก้าศูนย์สี่กับกับหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
มันเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศนะกฎตามกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องที่สองเราจะให้เราจะนำมาพิจารณาคือแผนที่ต่างๆตรงนี้ครับ
คำว่าแผนที่ต่างๆ
ในภาษาอังกฤษนะครับ เขียนว่า maps ครับแต่ว่าคนไทยเนี่ย
มีมี S มี S
ภาษาไทยมันไม่มี S ครับแล้วอย่างเอกสารอย่างนี้นะครับที่รัฐสภาแจกนี้ผมผมน้อยใจมากนะครับ
ครับ
แปลก็ไม่ถูกนะครับ
ครับ
ในฐานะอดีตสสนะครับ ใช้คำว่าแผนที่ครับ
อ่า
ซึ่งต้องเขียนว่า
แผนที่หลายฉบับ
บรรดาแผน ใช่ครับ
แผนที่หลายฉบับ
มันแผนที่หลายฉบับซึ่งอาจจะเป็นของฝรั่งเศสฉบับหนึ่งก็ได้ฉบับอื่นก็ได้
ครับ
และส่วนที่สามที่เราจะนำมาประกอบการพิจารณาคือเอกสารอื่นๆ
อืม
ต่างๆซึ่งประกอบด้วยที่สมัยรห้านะครับแล้วก็รหกนะที่มีการสำรวจ ชายแดนปักปัดชายแดนมีโน้ตครับมีโน้ตว่าอะไรตรงไหน ตรงไหนจะต้องเป็นสันปันน้ำซึ่งซึ่งเป็นรายละเอียดอย่างมากพวกนี้ต้องเอามาประกอบการพิจารณานะครับ
ครับ อืมอืมอืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ย เอกสารเหล่านี้คือสนธิสัญญาทั้งสองแผนที่ต่างๆ
อืม
ที่ยังคงมีอยู่นะครับไม่ใช่ฉบับเดียวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สามคือเอกสารต่างๆเนี่ยมาประกอบการพิจารณาทั้งนั้น
อืมคราวนี้ใน
นะครับ ความสำเร็จของ
ครับ
MOU ฉบับนี้คืออะไรครับตั้งแต่ปีศูนย์ห้าเนี่ย มันมีอะไรดาบเหนือหัวมันของเรามาโดยตลอดเรื่องเขาพระวิหารครับ ศาลโลกพิจารณาเรื่องเดียวครับพิจารณาบนพื้นฐานของเอกสารของฝรั่งเศสคือคือ แผนที่ของฝรั่งเศส
แผนที่แผนที่ฉบับนั้นครับ
แต่ผมดึงกลับมาให้ให้ความสำคัญต่อสนธิสัญญาเพราะเขตแดนตามที่ได้กำหนดไว้ในสนธิสัญญาไม่เหมือนกับที่ฝรั่งเศสได้กำหนดไว้ครับ
คราวนี้
ดังนั้นเนี่ยนี่คือความสำเร็จครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะต่อนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยผมขออนุญาตถามงี้ MOU ตัวเนี้ย เป็นตัวเปิดทางให้มีการทำเรื่องสำรวจแล้วก็หลักเขตแดนทางบกใหม่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โดยยึดสัญญาสนธิสัญญาที่ท่านคุณชายพูดสองฉบับแล้วก็แผนที่ต่างๆคราวนี้ในภาคปฏิบัติที่จะทำเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะต้องมีการขั้นตอนกลไกมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอครับกลับไปครับเป็นผลสำเร็จครับ
ได้ครับ อืม
เพราะว่ากัมพูชาเดิมไม่ยอมให้กลับไปตรงนี้ครับ ไม่เอาไม่ยอมให้เอาสนธิสัญญามาเป็นมาประกอบครับ
ครับ
จะเอายึดแผนที่อย่างเดียวเหมือนกับที่ที่เขาได้ทำตอนขึ้นขึ้นศาลโลกตอนเขาพระวิหารครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในความผมถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์ของไทย ระหว่างไทยกับกัมพูชาเกี่ยวกับเขตแดนเนี่ยมันถูกกำหนดโดยคำพิพากษาของศาลโลก
ครับ
ซึ่งถูกกำหนดโดยแผนที่ฝรั่งเศส
อืม
ไม่มีการพูดถึงสนธิสัญญาระหว่างกัน
โอเค
นี่คือความสำเร็จครับ
อืม
ดึงกลับดึงกลับมาใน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 ลู่ทางที่ถูกต้องนะครับ
ครับ เขาผมเข้าใจครับคราวนี้พอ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 ดึงพอดึงกลับมาแล้วเนี่ย
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ครับ
มันก็ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าเดินหน้า
มีมีมีครับมีการกำหนดว่าจะ เจ บี ซี ในคณะกรรมการเขตแดนร่วมเนี่ยจะพบกันจะมีองค์ประกอบอะไรกันยังไงนะครับจะพบกันเท่าไหร่ครับ
อันที่หนึ่งคือมีคณะกรรมการจัดหลักเขตแดนทางร่วมไทยกัมพูชาเรียกว่าคณะกรรมการเขตแดนร่วม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่
Joint Border Committee หรือ Commission เนี่ยคือคณะกรรมการคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมเจ
ใช่ ใช่ใช่ และ ครับ
บี ซี นี่แหละอันนี้อันที่หนึ่งครับ
ครับครับ แล้วก็ต่อมาแล้วหลังใน ระดับต่ำกว่านั้นก็คือมีคณะอนุกรรมการเทคนิคครับ ซึ่งเจ้ากรมแผนที่ทหารเป็นคนเป็นเป็นประธาน
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นผู้รับผิดชอบในการสำรวจ สำรวจและปักปันเขตแดน
อืม
แล้วก็ แต่ว่าเขาก็ต้องทำความตกลงระหว่างกัน
อืม
ว่าขั้นตอนในการดำเนินงานควรจะเป็นอย่างไรนะครับ
ขณะนี้ตัวบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ที่คุณชายไปลงนามในฐานะรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังมีผลบังคับใช้อยู่
มีครับแล้วก็ ขอเรียนนะครับรัฐบาลหลังจากรัฐบาลชวนสองเนี่ยใช้มาโดยตลอดนะครับ รัฐบาลดรทักษิณเนี่ยมีประชุม เจ บี ซี โดยใช้กรอบนี้ MOU ฉบับนี้สามครั้ง
อืม
เมื่อปีห้าหนึ่งก่อนประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยก็มีการประชุมภายใต้กรอบนี้สองครั้งดังนั้นถ้ามันเลวร้ายเนี่ยถึงขนาดนั้นเนี่ยก็คงมีการยกเลิกกันไปแล้วนะครับ
ครับ มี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 คอมเมนต์อันนี้นะครับมีคอมเมนต์คล้ายๆแต่ที่จริงคุณชายก็ตอบไปตอนแรกแล้วบอกว่าส่วนนี้เนี่ยมันไปยึดโยงกับเรื่อง
ครับ
แผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนที่ฝรั่งเศสทำเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดที่ปักคณะกรรมการปักปันเขตแดนเนี่ยอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกความบันทึกความเข้าใจนี้ด้วยไหม
ครับ ใช่ ฝรั่งเศสเราตกลงกันแล้วมีสนธิสัญญาแล้วฝรั่งเศสไปทำในทางที่เราไม่แล้วก็หลังจากสนธิสัญญาเรามีความตกลงระหว่างกันแต่พอฝรั่งเศสไปทำแผนที่
ครับ
เราให้ฝรั่งเศสทำแผนที่ต้องยอมครับเพราะเราไม่มีลงพิมพ์ แต่พอไปแผนที่กลับมาปรากฏว่าไงครับมันไม่เหมือนกับที่เราตกลงไว้
ครับ
พูดง่ายๆนะครับไม่ใช่เรื่องสันปันน้ำอย่างเดียวนะครับคลองลึกนะครับ
ครับ อืม
เดิมในสนธิสัญญาให้ไปเลี้ยวเลี้ยวไปตามคลอง
ครับ
เขตแดน
ครับ
นะครับแต่ต่อมามีความตกลงระหว่างสองรัฐบาลให้เป็นเส้นตรงครับ
ก็จบตามนั้น
น่าจะจบตอนนั้นแต่ฝรั่งเศสกลับไปเลี้ยวเหมือนเดิมครับ
อืม
ถ้าเอากลับมารื้อฟื้นเรื่องนี้นะครับเราได้ดินแดนเพิ่มอีกหลายตารางกิโลเมตร และซึ่งจะมีจะมีบ่อนเบิร์นอะไรอยู่ด้วยครับ
ไม่คราวนี้ประประประเด็นประเด็น
ประเด็นของผมมีอย่างเดียวครับ
ครับ
ว่าแผนที่อันนั้นเนี่ยเรายอมรับไม่ได้แต่ว่าเราจะปฏิเสธว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของของประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าศาลโลกอย่างน้อยศาลโลกได้ใช้ไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
สิ่งที่ผม ได้ทำคือเอาเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชานะออกจากร่มเงาของคำพิพากษาของศาลโลก
ที่เรื่องเกี่ยวกับแผนที่
ซึ่งอยู่ภายคือตั้งอยู่บนพื้นฐานของแผนที่เดียวของฝรั่งเศส
อ่าอ่า
แต่ว่าเราก็พูดถึงว่ามีแผนที่หลายฉบับ
อืม
รวมถึงที่เขาสเก็ตไว้ครับ
อืม
ที่คนที่สำรวจตอนนั้นสมัยรห้ากับรหกสเก็ตไว้ครับ
ครับ
ว่าตรงสันปันน้ำอะไรตรงไหนเนี่ยซึ่งฝรั่งเศสก็ไม่สนใจเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการดึง เรื่องของเราเขตแดนเนี่ยดึงออกจากร่มเงาของเขาพระวิหารของเขาพระพิพากษา
คราวนี้ คราวนี้จะพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าถ้าเดินตามบันทึกความเข้าใจ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมมีคณะกรรมการทำการเทคนิคแล้วก็มีการเดินสำรวจปักปันมันจะทำ เขตแดนปักปันเขตแดนกันใหม่กลายเป็นแผนที่ใหม่ไหมครับอย่างนี้
ต้องทำใหม่หมดแล้วครับเพราะแผนที่เดิมที่มีอยู่ที่ที่เราไม่ได้ยอมยอมรับนะครับแผนที่หนึ่งถึงหนึ่งต่อสองแสนหนึ่งต่อสองแสนนี่ไม่เห็นอะไรแล้วครับ
สองแสนครับ อืม
ดินสอ ละดินสอนะแหลมแหลมแหลมนะครับจิ้มไปนี่นะในตัวบนแผนที่นะครับหนึ่งต่อสองแสนเนี่ยนะครับ มันคลาดเคลื่อนกันได้หลายกิโลนะครับหนึ่งแค่หนึ่งจุดเนี่ย
อืม ครับ
มันคลาดเคลื่อนได้หลายหลายกิโลมันใช้ไม่ได้ก็ต้องทำใหม่เขาก็เห็นด้วยว่าจะทำใหม่ครับ
อืม
รวมทั้ง วาง หลักเขตใหม่หมดนะครับ
ครับ
อันนี้คือต้องทำ ยกตัวอย่างง่ายๆครับหลักเขตที่เห็นชัดที่สุดคือหลักเขตที่เจ็ดสิบสามที่จังหวัดตราด
อืม
นะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าหลักเขตที่เจ็ดสิบสามเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่
ครับ
เราต้องต้องทำใหม่ครับทั้งหมดครับ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังมีเรื่องต่อนะฮะเพราะจริงๆแล้วก็มีการพูดกันว่าด้วย MOU ฉบับนี้บางคนก็บอกว่าไอ้เรื่องพื้นที่ทับซ้อนที่บริเวณปราสาทพระวิหารที่ทะเลาะกันนะครับ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ย มันโยงกับเรื่องนี้ด้วยจริงไม่จริงเดี๋ยวคุยต่อตอนนี้พักสักครู่ครับ